มาครับวันนี้มาตรวจงานอีกหนึ่งหลังนะครับ ผมยืนอยู่ในบริเวณห้อง Master Bedroom หัวเตียงตอนนี้ภาพรวมเนี่ยก็ประมาณสัก 95% เหลือเนี่ยติดลามิเนตเก็บงานนิดหน่อยนะครับ บานเลื่อนใส่เรียบร้อย อันนี้เป็นบานเลื่อนหัวเตียงนะ ไม่ต้องติดผ้าม่านแล้วทำบานเลื่อนปิดแสงชิลๆเลยเวลานอนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนกั้นห้องจริงๆ layout ห้องเนี่ยยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าเรามีการกั้นเพื่อทำเป็นตู้โชว์กระเป๋าโชว์ของเก็บของอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียประโยชน์ไปก็คือทำเป็นในส่วนของแขวนทีวีนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ 2 in 1 อันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ส่วนตรงนี้ก็เป็นในโซนของ walk in closet มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้านะครับ ลามิเนตเราใช้ของโฟเมก้าของเยอรมันเลยนะฮะเราใช้มาตรฐานค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว ภายในเราติดไฟในตู้อะไรเรียบร้อยแล้ว เก็บงานทำความสะอาดอีกไม่เกิน 5% งานนี้คาดว่าน่าจะส่งงานได้อีกไม่เกิน 1 สัปดาห์ ไม่ใช่แค่ห้องนี้ครับ บ้านหลังนี้เราทำไว้หลายโซนมาก แต่ชอบห้องนี้พามาดูเท่านั้นเองว่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับ ห้อง Master Bedroom เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพามารีวิวทำคลิปจัดเต็มทั้งหลังเลยไม่ใช่แค่ห้องนี้มีหลายโซนเลย รอชมคลิปกันนะครับ